สัมผัสใหม่ความหรู ออปชั่นครบครันความปลอดภัยรอบด้าน นี่เลยกับ Toyota All New Camry สองจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กระจังด้านหน้ากันชนออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ จะมีออปชั่นอะไรเด็ดตามชมกันเลย ภายในกว้างขวางนั่งสบายนะพวงมาลัยแบบ multifunction มัลติมีเดียรองรับ Key Connection และมี Wireless Charging มาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็เบรกมือแบบไฟฟ้าก็มีมาให้แล้ว ด้านบนนะคะ มีซันรูฟเปิดได้มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างค่ะ ห้องผู้โดยสารตอนหลังกว้างนั่งสบายนะคะ มีโซนแอร์แยกส่วนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ถึงสองจุดนะคะ แล้วก็มีที่พำนักแขนจุดวางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญคันนี้มีม่านบังแดดมาให้ด้วยนะคะ สนนราคาพิเศษที่กอริลล่าคาร์ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ
ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยต่ำสุดที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
และยังอุ่นใจด้วย warranty ศูนย์โตโยต้าอีกถึง สอง ปี ตรวจโครงสร้างรถทั้งภายนอกและภายในจากบริษัท Full Inspection ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุด ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถฝากชื่อฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณค่ะ